สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nashime STUDIO ช่องที่จะทำให้การ์ตูนเป็นมากกว่าความสนุก เรียนรู้เรื่องราวต่างๆ และเก็บความรู้จากการ์ตูนไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะ เราชื่อแพรนะคะ เป็นสัตวแพทย์ที่ชื่นชอบในวิทยาศาสตร์แล้วก็การ์ตูนค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับเราอีกครั้งในช่วงของวิชาการ์ตูนศาสตร์ค่ะ โดยช่วงนี้นะคะจะเป็นช่วงที่เราเอาสาระน่ารู้วิทยาศาสตร์หรือเรื่องราวสนุกๆในการ์ตูนมาเล่าให้ทุกคนฟังกัน และเรื่องที่เราจะมาพูดถึงกันในวันนี้ก็มาจากการ์ตูนเรื่อง Cell at Work หรือเซลล์ขยันพันเดือด โดยเรื่องนี้จะเป็นเรื่องราวที่เขาเล่าถึงเซลล์ต่างๆในร่างกาย ว่าทำหน้าที่อะไรกันบ้าง โดยเล่าผ่านตัวละครหรือ character การ์ตูน ซึ่งเราค่อนข้างชื่นชมอาจารย์ที่เขียนการ์ตูนเรื่องนี้มาก เรารู้สึกว่าเขาสามารถย่อยความรู้วิทยาศาสตร์ที่ยากๆของร่างกายอะค่ะ อธิบายเซลล์ต่างๆในรูปแบบของการ์ตูนได้สนุก แล้วก็เข้าใจง่ายอีกด้วย โดยการ์ตูนเรื่องนี้นอกจากมีรูปแบบของการ์ตูนแล้วก็ยังมีเอาไปทำหนังด้วย ยังไงก็ลองไปหาติดตามกันดูได้นะคะ โดยวิชาการ์ตูนศาสตร์ในซีรีส์นี้เราจะหยิบนำ character แต่ละตัวละครไม่ว่าจะเป็น Red Blood Cell White Blood Cell หรือน้อง Platelet หรือแม้กระทั่งตัวเซลล์อื่นๆ มาเล่าให้ทุกคนฟังกันทีละ character ว่าเขาเหล่านี้มีหน้าที่อะไร เกิดที่ไหน แล้วมีความจำเป็นต่อร่างกายยังไงบ้าง character แรกที่เราจะมาพูดถึงในวันนี้นั่นก็คือคุณ Red Blood Cell หรือเซลล์เม็ดเลือดแดงนั่นเอง ถ้าพร้อมจะฟังแล้วเป็นธรรมเนียมของช่อง เราจะพาทุกคนไปฟังเรื่องย่อคร่าวๆของการ์ตูนเรื่องนี้กันก่อน ว่าใครเป็นคนเขียนการ์ตูนเรื่องนี้ และการ์ตูนเรื่องนี้เกี่ยวกับอะไรบ้าง ถ้าพร้อมแล้วก็ไปฟังกันเลยค่ะ
Cell at Work หรือเซลล์ขยันพันเดือด หรือในชื่อภาษาญี่ปุ่นว่าฮาตาราคุไซโบเป็นการ์ตูนที่เขียนโดยอาจารย์อากาเนะชิมิสึการ์ตูนเรื่องนี้เป็นแอนิเมชันแนววิทยาศาสตร์ที่พูดถึงเซลล์ต่างๆในร่างกายมนุษย์ โดยมีการเปรียบเทียบร่างกายอวัยวะต่างๆ และระบบการทำงานของร่างกายเป็นเมืองเมืองหนึ่งที่เต็มไปด้วยเซลล์รูปร่างคล้ายมนุษย์กว่า 37 ล้านล้านเซลล์ โดยเนื้อเรื่องหลักๆ จะดำเนินเรื่องผ่านตัวละครเซลล์เม็ดเลือดแดงสาวมือใหม่ที่เพิ่งเริ่มเข้ามาทำงานได้ไม่นาน ที่มักจะซุ่มซ่ามและหลงทางอยู่บ่อยๆ แต่เธอก็ได้ทำหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายอย่างตั้งใจ และได้พบกับเพื่อนๆเซลล์ต่างๆ มากมายที่มีหน้าที่แตกต่างกันไป เช่นคุณเซลล์เม็ดเลือดขาวผู้แข็งแกร่งที่คอยปราบปรามเชื้อโรคต่างๆ ที่พยายามจะเข้ามารุกรานร่างกาย หรือแม้กระทั่งกับเหล่าน้องๆเกล็ดเลือด เรื่องราวจะพาไปติดตามชีวิตประจำวันอันวุ่นวายของเซลล์เหล่านี้ ในขณะที่ต้องต่อสู้กับภัยคุกคามต่างๆ ทั้งแบคทีเรียและไวรัส เพื่อให้ร่างกายมีสุขภาพที่ดี และดำเนินต่อไปได้อย่างปกติ การ์ตูนเรื่องนี้ได้มีการนำมาทำเป็นภาพยนตร์อีกด้วย อยากแนะนำให้ทุกคนได้ลองไปดูจริงๆค่ะ เพราะเป็นการ์ตูนที่เสนอเรื่องราวชีววิทยาในร่างกายมนุษย์ในรูปแบบที่เข้าใจง่าย สนุกสนานแถมได้ความรู้ไปพร้อมๆกันอีกด้วย
อันดับแรกเราจะพาทุกคนไปรู้จักกันก่อนว่าเม็ดเลือดแดงคืออะไร แล้วมีองค์ประกอบอะไรในตัวของคุณ red blood cell คนนี้บ้าง แล้วเซลล์เม็ดเลือดแดงมีอายุขัยแบบคนเราหรือเปล่า
เซลล์เม็ดเลือดแดงหรือ Red Blood Cell หรือในอีกชื่อคือ Erythrocyte เป็นเซลล์เม็ดเลือดที่พบมากที่สุดในเลือด โดยโครงสร้างของเซลล์เม็ดเลือดแดงที่โตเต็มที่นั้นจะมีลักษณะเป็นเม็ดกลมแบนมีแอ่งเว้าลงไปทั้งสองด้าน ลักษณะคล้ายกับโดนัทที่ไม่มีรูตรงกลาง เซลล์เม็ดเลือดแดงองค์ประกอบหลักๆ จะประกอบไปด้วยฮีโมโกลบินถึงประมาณ 95% และโปรตีนน้ำ เอนไซม์อื่นๆ อีกประมาณ 5% แล้วฮีโมโกลบินคืออะไรล่ะ ฮีโมโกลบินเป็นโปรตีนในเม็ดเลือดแดงที่ทำหน้าที่เป็นตัวจับกับออกซิเจน คอยขนส่งออกซิเจนไปยังอวัยวะต่างๆของร่างกาย และช่วยนำคาร์บอนไดออกไซด์ซึ่งเป็นของเสียออกจากเซลล์ต่างๆ กลับไปที่ปอดเพื่อกำจัดทิ้งอีกด้วย โดยส่วนประกอบของฮีโมโกลบินนั้นจะประกอบไปด้วยโปรตีนและธาตุเหล็ก ซึ่งเจ้าตัวธาตุเหล็กเนี่ยเป็นส่วนสำคัญในการจับกับออกซิเจน และเมื่อเจ้าธาตุเหล็กในฮีโมโกลบินไปจับกับออกซิเจน ก็จะทำให้เลือดมีสีแดงสดแบบที่เราเห็นกัน
แล้วทุกคนสงสัยกันไหมคะว่าเซลล์เม็ดเลือดแดงนั้นมาจากไหน เกิดมาจากอะไรกัน อยู่ๆก็มีขึ้นมาในร่างกายเลยเหรอ
เซลล์เม็ดเลือดแดงนั้นสร้างขึ้นมาจากไขกระดูก หรือที่เราเรียกอีกชื่อว่า bone marrow โดยเจ้าไขกระดูกเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นโรงงานหลักๆในการผลิตเม็ดเลือดหลากหลายชนิดเลยก็ว่าได้ กระบวนการเติบโตของเม็ดเลือดแดงนั้นมันเริ่มต้นจากเซลล์ต้นกำเนิด หรือที่เรามักจะได้ยินกันบ่อยๆกับคำว่าสเต็มเซลล์ เจ้าสเต็มเซลล์ในไขกระดูกเนี่ยเป็นเซลล์ที่สามารถจะแบ่งตัวและพัฒนาไปเป็นเซลล์เม็ดเลือดต่างๆได้ ไม่ว่าจะเป็นเม็ดเลือดแดง เม็ดเลือดขาว หรือแม้กระทั่งเกล็ดเลือด เจ้าสเต็มเซลล์แก๊งที่จะเติบโตไปเป็นเซลล์เม็ดเลือดแดงก็จะผ่านกระบวนการ erythropoiesis หรือกระบวนการสร้างเม็ดเลือดแดง โดยมีฮอร์โมนจากไตมาช่วยกระตุ้นเมื่อร่างกายต้องการออกซิเจนเพิ่มขึ้น จากในภาพการเติบโตของเม็ดเลือดแดงนี้ เราจะเห็นได้ว่าเซลล์เม็ดเลือดแดงตอนเด็กๆ ก็ยังมีนิวเคลียสเหมือนเซลล์อื่นๆ แต่พอเริ่มโตเต็มที่ก็จะมีการกำจัดนิวเคลียสออกไป นิวเคลียสคืออะไร นิวเคลียสคือศูนย์กลางข้อมูลเซลล์แต่ละเซลล์ ทำหน้าที่ควบคุมการเจริญเติบโตและการเพิ่มจำนวน การซ่อมแซม และกิจกรรมต่างๆของเซลล์ และที่เซลล์เม็ดเลือดแดงต้องกำจัดนิวเคลียสออกไปเมื่อโตเต็มที่แล้วนั้น ก็เพราะว่าต้องการเพิ่มพื้นที่ภายในเซลล์ให้มากขึ้นสำหรับฮีโมโกลบิน หรือเจ้าตัวโปรตีนหลักที่ช่วยทำหน้าที่จับกับออกซิเจนนั่นเอง เซลล์เม็ดเลือดแดงถูกออกแบบมาให้มีอายุขัยประมาณ 100-120 วัน พอเริ่มหมดอายุขัยก็จะค่อยๆเสื่อมสภาพ และร่างกายก็จะส่งเม็ดเลือดแดงที่หมดอายุไปทำลายที่ตับและก็ม้าม
พอเราได้รู้จักกับองค์ประกอบของเม็ดเลือดแดงคร่าวๆแล้ว แล้วก็ได้ทำความรู้จักกับคุณ red blood cell มากขึ้น ต่อไปเราจะพาไปรู้จักกับหน้าที่ของคุณ red blood cell ในการ์ตูนกัน นอกจากคอยขนส่งออกซิเจนแล้วเนี่ย เขาทำหน้าที่อะไรอื่นๆอีกไหม และการขนส่งออกซิเจนของเขาส่งไปเลี้ยงส่วนไหนของร่างกายกันบ้าง
เซลล์ต่างๆในร่างกายไม่ว่าจะเป็นเซลล์กล้ามเนื้อ สมอง หรือแม้แต่ผิวหนัง ล้วนต้องการออกซิเจน เพราะออกซิเจนคือเชื้อเพลิงพลังงานหลักที่เซลล์ใช้ในการสร้างพลังงาน แล้วเซลล์เม็ดเลือดแดงเนี่ยแหละ ที่เป็นพนักงานส่งด่วน 24 ชั่วโมงที่คอยขนส่งออกซิเจนไปยังเซลล์ต่างๆของร่างกาย เซลล์เม็ดเลือดแดงทำหน้าที่หลักในการขนส่งออกซิเจนจากปอดไปยังเนื้อเยื่อต่างๆทั่วร่างกาย และในขากลับก็จะเก็บคาร์บอนไดออกไซด์จากเซลล์ต่างๆกลับมาที่ปอดและขับออกโดยการหายใจออกไป โดยเจ้าฮีโมโกลบินในเม็ดเลือดแดงก็คือตัวหลักที่จะคอยเกาะจับออกซิเจนไว้ให้ นอกจากหน้าที่ในการขนส่งออกซิเจนแล้ว เม็ดเลือดแดงยังเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยรักษาสมดุลภาวะกรดและด่างในเลือดอีกด้วย
แล้วทุกคนคะ ถ้าสมมุติว่าเม็ดเลือดแดงของเรามีจำนวนที่น้อยกว่าปกติ ไม่ว่าจะเป็นในคนหรือในสัตว์ หรือที่เรารู้จักกันในชื่อว่าโลหิตจาง หรือภาวะอะนีเมีย มันจะทำให้เกิดโรคอะไรได้บ้าง ทั้งในคนแล้วก็ในสัตว์เลย
แล้วถ้าเม็ดเลือดแดงมีจำนวนน้อยกว่าปกติล่ะ หรือที่เราเรียกกันว่าภาวะโลหิตจาง หรืออะนีเมีย ร่างกายเราจะเป็นยังไงบ้าง เอาล่ะ เราก็มารู้กันก่อนว่าโลหิตจางนั้นเกิดจากสาเหตุอะไร ภาวะโลหิตจางนั้นเกิดได้จาก 3 สาเหตุหลักๆ 1. การสร้างที่ลดลง 2. การถูกทำลายที่มากขึ้น และ 3. การเสียเลือดอย่างฉับพลัน แล้วถ้าร่างกายเกิดภาวะขาดเม็ดเลือดแดงจนเกิดภาวะโลหิตจาง เราจะมีอาการแบบไหนบ้าง เราลองมาคิดตามกันนะคะ จากตอนแรกที่เราบอกว่าเม็ดเลือดแดงทำหน้าที่อะไรนะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก ใช่แล้วค่ะ เม็ดเลือดแดงทำหน้าที่ขนส่งออกซิเจน เพราะฉะนั้นถ้าเม็ดเลือดแดงน้อยลง ผลที่จะตามมาก็คือร่างกายก็จะขาดออกซิเจน อวัยวะต่างๆที่ขาดออกซิเจน ก็จะเริ่มแสดงอาการแปรปรวนหรือผิดปกติ เราจะเริ่มเห็นจากภาวะเยื่อเมือกเหงือกซีด ถ้าสมองขาดออกซิเจน เราก็จะเริ่มวิงเวียนศีรษะหน้ามืดหรือมึนหัว หรืออาจเป็นลมหมดสติได้ แล้วถ้าระบบหายใจขาดออกซิเจน ก็จะทำให้เราเกิดภาวะหายใจลำบาก หายใจไม่อิ่ม และโรคที่ทำให้เกิดภาวะโลหิตจางในคนก็อย่างเช่นพวกโรคทาลัสซีเมีย โรคติดเชื้อต่างๆ เช่น โรคไข้มาลาเรียที่ทำให้เม็ดเลือดแดงเกิดการแตกตัว ในส่วนของสัตว์เลี้ยงก็มีโรคที่ทำให้น้องหมาน้องแมวมีภาวะโลหิตจางได้เช่นกัน ที่เราเจอกันบ่อยๆก็ได้แก่ โรคพยาธิเม็ดเลือดที่เกิดจากเห็บหมัดในน้องหมา โรคไวรัสลูคีเมียในน้องแมวเป็นต้น ทริคเล็กๆที่อยากให้เพื่อนๆที่เลี้ยงน้องหมาน้องแมวช่วยกันเช็คว่าน้องหมาน้องแมวของเรามีความผิดปกติหรือเริ่มมีภาวะโลหิตจางหรือไม่ นอกจากอาการที่แสดงออกภายนอกแล้วไม่ว่าจะเป็นซึมเบื่ออาหารหายใจผิดปกติเพื่อนๆยังสามารถลองเปิดเช็คสีเหงือกของน้องหมาของน้องแมวเบื้องต้นได้อีกด้วยว่ายังมีสีชมพูดีอยู่ไหมหรือเริ่มที่จะมีสีซีดจางผิดปกติหรือเริ่มมีสีเหลืองแปลกๆถ้าเราเริ่มพบอาการผิดปกติต่างๆเหล่านี้ก็ควรรีบพาไปพบสัตวแพทย์นะคะ
เอาละค่ะ วันนี้วิชาการ์ตูนศาสตร์ก็หมดคาบลงแต่เพียงเท่านี้ วันนี้ก็ทำให้เราได้รู้จักกับคุณเซลล์เม็ดเลือดแดง หรือ Red Blood Cell มากขึ้น รอบหน้าจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเซลล์ไหนในร่างกาย ก็คอยติดตามกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ไปก่อน บ๊ายบาย ขาตั้งไมค์นะคะทุกคน ไว้ ดึง